ครับก็วันนี้นะครับเพิ่งประชุมกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและฟอกเงินเสร็จนะครับก็เรียนว่าวันนี้เองทางกรรมาธิการได้เชิญทางตำรวจนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางสอทนะครับแล้วก็มีตำรวจอินเตอร์โพลมานะครับแล้วก็มีท่านอัยการท่านรองอธิบดีอัยการมา แล้วก็ทางปปง.มาเพื่อที่จะตรวจสอบในเรื่องของนาย ‘เฉิน จื้อนะครับที่มีเรื่อง ที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็สหราชอาณาจักรได้ทำการยึดทรัพย์นะครับทั้งเป็นตัวของบ้านของอพาร์ตเมนต์รวมทั้งบิตคอยน์มูลค่าเป็นแสนล้านนะครับแล้ววันนี้สิ่งที่เราได้ ขอข้อมูลกับทางหน่วยราชการต่างๆนะครับก็คือว่าเราพยายามที่จะ สอบถามครับว่าทางปปง.เองตำรวจเองนั้นได้มีการขยับอย่างไรบ้างหรือยังนะครับก็ถ้าที่ทราบเบื้องต้นครับทางปปง.เองได้ตอนนี้ได้ทำ2ทางนะครับทางแรกก็คือเป็นการขอข้อมูลไปทางสหรัฐอเมริกาแล้วก็ทางอังกฤษนะครับว่า ในกระบวนการของการยึดทรัพย์ต่างๆนั้นนะครับมีฐานความผิดอย่างไรและมีข้อมูลอย่างไรนะครับอีกทางหนึ่งก็คือทางปปง.เองครับและก็ตำรวจเองได้ ทำการสืบสวนสอบสวนต่างๆอยู่นะครับทั้งในเรื่องของ ผู้บริหารนะครับ Prince Group นะครับว่ามีรายชื่อเป็นหุ้นส่วนบริษัทต่างๆในประเทศไทยหรือไม่นะครับต้องเรียนกับพี่น้องประชาชนและก็สื่อมวลชนครับว่าการที่ปปง.เองตำรวจเองจะ ยึดหรืออายัดทรัพย์ใดนะครับอย่างแรกก็คือเราจะต้อง สืบให้ได้ก่อนว่ามีทรัพย์สินนั้นในประเทศไทยหรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการสืบสวนสอบสวนนะครับของทางปปง.และตำรวจนะครับเพื่อที่จะเตรียมเมื่อไหร่ก็ตามที่ปปง.และตำรวจได้เจอทรัพย์สินในประเทศไทยนะครับก็จะทำการ ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับตอนนี้อยู่ในเรื่องของการที่บอกครับทำอยู่ในสองขานะครับก็คือ step แรกก็คือขอข้อมูลจากทางต่างประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนที่2ก็คือ สืบทรัพย์แล้วก็ เราได้ ทางกรรมาธิการเองนะครับได้ เสนอแนะไปว่าเรา ควรจะ ได้ เอาแผนการเงินต่างๆของบริษัทต่างๆที่มีชื่อก็ดีหรือที่ไม่มีชื่อในข่าวก็ดีเนี่ยครับ ให้ลองทางปปง.เองได้ไปสืบ ความเชื่อมโยงทางการเงินอยู่ครับก็เชื่อว่าภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี้จะมีความคืบหน้าในลำดับต่อไปครับ
จนถึงตอนนี้ค่ะทางปปงเขาแจ้งเราหรือยังคะว่าทางรัฐบาลได้สั่งการในการตรวจสอบอะไรยังไงบ้างค่ะ
ยังครับตอนนี้ปปง.ยังไม่ได้แจ้งกับทางกรรมาธิการนะครับว่าทางรัฐบาลเองได้สั่งการอะไรบ้างนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ทางเมื่อเป็นข่าวนะครับผมเชื่อว่าปปง.เองเขาก็ตื่นตัวในส่วนขององค์กรของเขาแล้วก็พยายาม ที่จะสืบค้นหาข้อมูลนะครับซึ่งต้องเรียนครับว่า ผมได้เห็นคำฟ้องนะครับของทางสหรัฐอเมริกาแล้วนะครับ ก็ต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่า เครือข่ายนี้เป็นเครือข่ายที่ใหญ่นะครับทางอเมริกาได้เขียนไว้ว่าเป็น องค์กรเรียกว่าอาชญากรรมข้ามชาติที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเมื่อองค์กรใหญ่ระดับนี้นะครับมีทรัพย์สินระดับแสนล้านทั่วโลกนะครับในเบื้องต้นเห็นว่าประมาณสัก30 กว่าประเทศนะครับผมเชื่อว่าองค์กรเหล่านี้ก็คงจะไม่ ละหลวมนะครับที่จะกระทำการใดๆให้โดนจับได้ง่ายนะครับและผมเรียนว่าการยึดทรัพย์ที่อังกฤษก็ดีที่อเมริกาก็ดีนั้นเป็นการยึดทรัพย์ที่ปลายทางของการฟอกเงินแล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้ทางกรรมาธิการเองยังมีความเชื่อครับว่านาย ‘เฉิน จื้อ’ท่านนี้นะครับที่มีการกระทำผิดโดนยึดทรัพย์ในต่างประเทศนั้นน่าจะมีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกับบริษัทในประเทศไทยหลายๆที่นะครับก็ตอนนี้เราได้พูดคุยกับทางปปง.และตำรวจครับเพื่อที่จะ ดำเนินการสอบสวนเรื่องนี้อย่างเข้มข้นมากขึ้นนะครับแล้วก็ทางปปง.เองก็ขอเวลาเราประมาณ ไม่นานนะครับเพื่อที่จะตามทรัพย์สินต่างๆในเรื่องของทางการเงินด้วยครับ
อย่างที่ท่านกรรมาธิการได้กังวลเรื่องของการยักย้ายทรัพย์สินเนี่ยค่ะมีแนวทางป้องกันไหมคะหรือว่าสามารถสกัดได้ยังไงบ้างกรณีใน ‘เฉิน จื้อ’ เนี่ยค่ะหรือว่ากรณีสแกมเมอร์รายอื่นที่เกี่ยวข้องอ่ะ
วันนี้นอกจากนาย ‘เฉิน จื้อ’แล้วยังไม่ได้มีการพูดคุยถึงการฟอกเงินในหลายๆเครือข่ายนะครับอย่างแรกว่านาย ‘เฉิน จื้อ’ท่านนี้เองไม่ได้มี เครือข่ายที่ยึดโยงกับกลุ่มอื่นเลยนะครับเพียงแต่ว่าแน่นอนว่าทางเราเองก็บอกว่าวันนี้ครับเราได้ ขอบคุณทางสื่อนะครับโดยเฉพาะไทย PBS ที่ได้รวบรวมเอกสารมาให้เราเยอะมากนะครับแล้วเราได้เอารายชื่อของบริษัทต่างๆที่อยู่ในเครือของ Prince Group ที่กัมพูชาเนี่ยนะครับได้มาขึ้นจอแล้วก็ได้ บอกไปทางปปง.ครับว่าบริษัทเหล่านี้จริงๆ ถ้าท่านได้นำเอาชื่อบริษัทเหล่านี้คลิกไปในข้อมูลของปปง.ผมเชื่อว่าจะมีชื่อของผู้บริหารต่างๆของบริษัทเหล่านี้ที่มีเครือข่ายอยู่ในระดับหลายๆประเทศนะครับแล้วก็ ทางเราเองได้บอกว่าทางปปง.เองอย่างแรกก็คือจะ ควรที่จะต้องประสานงานกับ ต่างประเทศต่างๆที่มีบริษัทลูกเหล่านี้อยู่และขอข้อมูลเหล่านี้ครับแล้วก็ ขอ คืออย่างนี้ครับผมต้องเรียนว่าปปง.เองเขามี สัญญาในการที่ปปง.ระดับภูมิภาคในระดับนานาชาติที่สามารถขอความร่วมมือได้ทางเราเองก็ได้ให้คำแนะนำไปว่าควรจะขอหลักฐานเหล่านี้นะครับเพื่อที่จะนำ สิ่งที่เราอยากได้คืออะไรสิ่งที่วันนี้ ในประเทศไทยอยากได้ก็คือ รายชื่อของผู้บริหาร บริษัทต่างๆที่เป็นเครือข่ายของ Prince Group ที่อยู่กระจายอยู่ในต่างประเทศเพื่อที่จะเอาชื่อเหล่านี้ครับมาเช็คอยู่ในปปง.ของประเทศไทยว่าบุคคลเหล่านี้มีการเชื่อมโยงทางการเงินอย่างไรกับบริษัทในประเทศไทยหรือไม่นะครับนี่เป็นสิ่งที่เราพยายามจะผลักดันและก็ขอความร่วมมือปปง.ไปอยู่ครับ
ในการประชุมของกรรมาธิการวันนี้มีข้อมูลหรือรายชื่อบุคคลที่เกี่ยว ที่เป็นนักการเมืองที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วไหมคะมีแนวโน้มที่จะได้ไหมคะท่าน
กำลังตามอยู่ครับเรียนว่าผมเองก็ได้ไปถามถึงว่าในสิ่งที่เป็นข่าวไปแล้วนะครับว่ามีนักการเมืองท่านไหนบ้างที่ มีความเชื่อมโยงเกี่ยวโยงกับบริษัทเหล่านี้นะครับทางตำรวจเองและปปงเองวันนี้ก็รับลูกของพวกเราไปนะครับแล้วก็บอกว่า กำลังจะไปตรวจสอบเส้นทางการเงินต่างๆนะครับนอกจากเรื่องนี้แล้ววันนี้ผมเองยังได้ถามทางตำรวจสอทที่มาในเรื่องของเนื่องจากว่าท่านเป็นตำรวจนะครับแล้วก็มีอดีตนายตำรวจใหญ่ท่านหนึ่งได้มาเปิดเผยว่า ทางบริษัทสแกมเมอร์นั้นมีเครือข่ายเชื่อมโยงกับนักการเมืองท้องถิ่น2ท่าน แล้วก็2ท่านนี้วันนี้ก็เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับทางตำรวจเองยังไม่ได้บอกรายชื่อมาเพียงแต่ว่าก็ขอรับเรื่องนี้ไปแล้วก็ไป ติดตามสืบสวนสอบสวนนะครับในเรื่องที่ท่านรองโจ๊กได้เปิดมา ในสื่อต่างๆครับ
เบื้องต้นมีมูลมากน้อยเพียงใดครับ
ตำรวจยังไม่ได้รับว่ามีมูลหรือไม่มีมูลนะครับเพียงแต่ว่าเราได้เปิดเรื่องนี้ไปแล้วก็ให้ทางตำรวจสอทเองทั้งปปงเองได้ไปตรวจสอบเส้นทางการเงินแล้วก็รายชื่อต่างๆของ ผู้นำท้องถิ่นต่างๆที่มีชื่อผมเชื่อว่าตำรวจมีชื่อแต่ว่าแน่นอนครับการเปิดชื่อขึ้นมาโดยไปกล่าวหาเนี่ยก็อาจจะเป็นคดีความได้ในการฟ้องร้องนะครับเราก็พยายาม เรียกว่า ติดตามอย่างใกล้ชิดต่อไปนะครับเราก็ให้เวลาทางปปงและตำรวจเองได้ทำงานก่อนครับ
วีคหน้าประชุมต่อใช่ไหมคะเรื่องนี้ค่ะอย่างที่ท่าน
ครับ อาทิตย์หน้าก็กำลังหารือกันอยู่ว่า จะมีความคืบหน้าหรือไม่นะครับซึ่งทั้งถ้าปปงกับตำรวจแจ้งว่ามีความคืบหน้าก็จะเชิญมาพูดคุยอีกครั้งหนึ่งครับ เรียบร้อยนะครับขอบคุณนะครับ
ภาพนิ่ง
ขอบคุณครับ
เอาให้พูดหน่อย
ครับ
ภาพนิ่ง